โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะผมก็วันนี้นะครับผมมีเว็บใหม่มาแนะนำนะคะผมก็หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงนานนะคะผมก็วันนี้นะครับผมไปเจอเว็บใหม่มานะคนดูก็เป็นเว็บ id-legend นะคะผมแล้วก็ใครที่สมัครไม่เป็นนะคะผมกดตรงนี้ก่อนเลยนะคนดูก็ทำตามผมได้เลยนะครับนี่ กดที่สมัครสมาชิกตรงนี้นะคะผมแล้วก็พิมพ์ ตรงนี้ไปได้เลยนะคะผมว่าจะใช้ชื่อบัญชีอะไรนะคะผมก็จะใช้เป็นก็ DDD ก็ได้นะคะผมแล้วก็รหัสเป็นอะไรก็ได้นะคะผมตามใจพวกเราเลยนะคะผมก็ นี่ ใส่ไปได้เลยนะคะผมก็ใครที่สมัครไม่เป็นก็ทำตามผมได้เลยนะครับปึ๊บก็เอ้า รหัสไม่ตรงกันเหรอ1 2 3ปึ๊บ โอเคเท่านี้ก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคนดูก็ นี่อันนี้ก็คือหน้าเว็บนะคนดูประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เว็บก็จะมี นี่ครับมีเติมเครดิตนะคนดูแล้วก็มีสุ่มไอดีหุ้ย มีดีแลคนดูนี่ เกมสุ่มไอดีแลนะครับผมแล้วก็ไอเทมสุดคุ้มหุ้ย มาดู หุ้ย ในของเราชุดโคตรเยอะคนดูดิ เนี่ย โอเคก็ เดี๋ยวผมจะ แจกโค้ดด้วยนะคนดูก็ใครที่เติมโค้ดไม่เป็นก็นี่ดูตรงนี้เลยนะคนดูจิ้มมาตรงเติมโค้ดตรงนี้นะคะผมแล้วก็ให้เรากรอกไปเลยนะผมเดี๋ยวผมแจกเลยนะโค้ดนี้แจกเลยนะ VIP 1000นะครับ นี่เห็นไหมได้แล้วนะคนดู100นะครับผมก็ ปึ๊บ เข้ายังเลยเข้ายัง นี่เข้าแล้วนะคนดู เข้าแล้วนะครับผม100นะคนดูใครที่อยากจะได้เครดิตฟรีๆก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะผมทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนี้เลยก็เดี๋ยวผมจะสุ่มอะไรดีวะคนดู ซื้อเป็น ID เลยดีไหม เนี่ยหนึ่งงบมันแค่99 บาทเองนะคนดู งบ99 บาท เอาดีอะไรดีอ่ะคนดู ID แรกนรกไหม ซื้อ ID นี้เลยดีกว่าเฮ้ยนี่คนดูมันมีสต็อกด้วยนะคนดูมี4ชิ้นนะคนดูหัวแดงนรกกล้ามทองหมัดไฟ กางเกงอัคคีนะคนดูแล้วก็ชุด และคู่นะกระเป๋ากระต่ายดำนะครับผมเอาอะไรดีวะคนดู ผมเป็นซื้อเป็นอันนี้เลยดีกว่าไหม ผมซื้อเลยนะ คุณแน่ใจ ที่ต้องการซื้อ รหัสแดงนรกผมก็ซื้อเลยเฮ้ยคุณดู ซื้อสำเร็จแล้วคุณดู โอเค เดี๋ยวเราเอาไอดีนี้ไป นี่ไงคุณดู เฮ้ยรหัสอยู่นี่นะคุณดูก็เดี๋ยวผมจะเอา ID นี้นะคะผมเข้าไปล็อกอินนะคะผมแล้วก็ รีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะคะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกมในเกมเลยดีกว่านะครับ
โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ล็อกอินเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คนดูรหัสที่ผมได้มานะคนดูตรงปกเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็นี่มี หัวแร็กนาล็อกนะครับผมผ้าปิดปากแร็กนาล็อกแล้วก็มีกล้ามทองนะคนดูกางเกงอัคคีนะครับ หมัดไซตามะนะครับผมแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยเฮ้ย
You'll get frostbite.
เฮ้ยนี่
Close, and you'll get frostbite.
มีท่าวิดพื้นด้วยคนดูแล้วก็เดี๋ยวนะนี่ปืน7นะคนดู
Frostbite.
ปืน7ฟาร์มฮัทนะครับผม
You'll get frostbite.
โคตรคุ้มนะครับก็ใครที่อยากจะ ซื้อนะครับผม ID ถูกๆนะครับผมก็ลองเอาโค้ดไปกรอกกันดูได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า ใครอยากให้ผมมาสุ่มวงล้อนะครับผมก็ขอ10ไลค์นะครับผมคลิปนี้ขอ10ไลค์เดี๋ยวผมมาสุ่มวงล้อให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะ